ยิ้มกว้างเกินไปก็เหมือนเชิญบางสิ่งเข้ามา ลุงศักดิ์ชายชราวัย60กว่าๆเพิ่งถูกหวยรางวัลใหญ่ เสียงคนในหมู่บ้านฮือฮา เขายิ้มกว้างจนแก้มสั่น มือสั่นละลิกด้วยความตื่นเต้น ทุกสายตามองด้วยทั้งอิจฉาและยินดี แต่ไม่มีใครสังเกตว่ารอยยิ้มของลุงกำลังเปลี่ยนไป จากรอยยิ้มธรรมดากลายเป็นรอยยิ้มแข็งค้าง ยาวกว้างจนเกินรูปหน้า เส้นเลือดปูดนูนตรงขมับ แก้มฉีกออกมาเหมือนถูกดึงด้วยแรงที่มองไม่เห็น เสียงหัวเราะแหบพร่าเล็ดลอดออกมา หนังแห้งกรัง และไม่ใช่เสียงมนุษย์ คนรอบข้างเริ่มถอยห่าง บางคนกรีดร้อง เมื่อเห็นรอยยิ้มค้างนั้นบิดเบี้ยวจนผิดรูป ตาขาวของลุงพลิกขึ้น เหลือเพียงความว่างเปล่าที่จ้องมองลงไปข้างหน้า เนื้อตัวลุงสั่นสะท้านเหมือนหุ่นเชิด ก่อนร่างจะหยุดนิ่ง หัวเอียงเล็กน้อย ทิ้งไว้เพียงศพที่ใบหน้ายังคงยิ้มค้าง รอยยิ้มที่กว้างเกินมนุษย์จะทำได้ ดีอกดีใจเกินงาม เนื้อตัวสั่น รอยยิ้มที่เริ่มจากความสุข อาจเป็นรอยยิ้มสุดท้ายในชีวิต